สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาตามกันต่อกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียววันอังคารวันที่ 13 เดือน 8 จะเดือนสิงหาคม 2567 จ้าสำหรับฮานอยนี่คือ มี2น้อยจะมีเม็ดเดียวกับมัดรวมจ้าสำหรับผลฮานอยของเม็ดเดียววันที่ 12 จ้าเดี๋ยวมาเบิ่ง ผลแนวทางเก่ากันก่อนเนาะ น้อยเม็ดเดียวเด่นไปที่ 5 วิ่งรูด สำหรับผลจะน้อยรอบเฉพาะกิจ น้อยรอบเฉพาะกิจออก228ล่าง14พลาดไปรอบพิเศษพลาดไปจะผลคือ896ล่าง44สำหรับรอบปกติ725เข้าไปเน้นๆ52มารอบปกติจะเด่นหาวิรุธหามา ล่างปกติ44โอ้โห สำหรับรอบ VIP พลาดไปจะพ้นคือ838ล่าง08โอ้โหสำหรับ2ตัวล่างเมื่อนี้มี4อย่างเดียวเลยเนาะ ดีรอบ VIP บ่มา4อีกนอกจาก144444โอ้โหหัวจะปวดเราจะมาแบบนี้สำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ถือว่าเขาน้อยเดียวจะยังบ่ถึงขั้นกับว่าหลุดไปเลยเนาะเขา เน้นๆจ้ะ52โอ้โหมื้อนี้บ่ค่อยเด้งเนาะ โอเคตามนี้จ้ะสำหรับมื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้ะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่3จ้ะ รับชมไว้เป็นแนวทางจ้ะแนวทางมีข่าวมีรู้เนาะจ้ะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า วันนี้ให้ไปที่เด่น0วิ่งรูด จับคู่8คู่จ้าจับให้8คู่เป็นแนวทางวันนี้มี01 02 03 04 05 07 08 09จ้ะสำหรับฮานอยของแอดจอยมื้อนี้สำหรับสายเบิ้ลจากแอดจอยคำนวณได้1122สำหรับ สายเบิ้ลของเฮาจ้ะแต่ว่าสูตรเม็ดเดียวนี่คือแอดจอยบวกกันเบิ้ลให้เด้อจ้ะเพราะว่าถ้าคำนวณได้1122เบิ้ลนี่บางเทื่อบางครั้ง เลขเบิ้ลก็อาจสิไปอีกตัวเนาะจ้ะสายเบิ้ลถ้ามักถ้าชอบพิจารณาเบิ่งได้จ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้าเม็ดเดียวขอเน้นไปที่01ตัวที่คำนวณได้เลขชนก็คือ1122เน้นไป01 02 03 09โอเคเรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะสำหรับเม็ดเดียวเนี่ยก็ถือว่ามากันได้แบบต่อเนื่องอยู่เนาะวันที่11ก็ถือว่ามาเด้งๆวันที่10ก็ถือว่ามาแบบเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะวันที่9วันที่8ก็ถือว่าได้มาแบบเด้งๆเนาะจ้ะมื้อวานนี่วันที่12นี่มาแค่รอบปกติรอบเดียววันที่13มื้อนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆก็คือเก่าละกันเนาะจ้ะจังได้ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจากขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า